โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลา 4 ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงนะครับแมนซิตี้ 63 แต้มจากการชนะ 19 เสมอ 6 แพ้ 3 เกมล่าสุดในลีก บุกเสมอลิเวอร์พูลมา 1-1 นะครับ เกมล่าสุดคือลงเล่น FA ครับ เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลมา 2-0 ครับ คืนวันนี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาตัวที่ลงไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นสโตนอาคารยี่วอลเกอร์นะครับในรายของเอดาซอนกับเดอบรอยลุ้นได้กลับมาออกสตาร์ทได้ครับแต่ว่าต้องเช็คจนนาทีท้ายๆนะครับถ้าเอดาซอนลงได้จะเป็นตัวจริงถ้าลงไม่ได้เป็นออเตกาครับส่วนเกมรับเขาน่าจะเป็นดีอาร์สอาเก้พวกนี้ลงแน่ๆที่เหลือแดนกลางเนี่ยโรดี้นะครับส่วนแนวรุกเดอบรอยน่าจะเข็นลงได้นะครับที่เหลือมีฮูเลียนอาวาเลสบานาโดซินวาฟิลโฟเดนครับหน้าเป้าเออร์ลิงฮาลันพร้อมลงล่าตะข่ายอยู่แล้วนะครับในขณะที่อาร์เซนอล64 แต้มครับจากการชนะ 20 เสมอ 4 แพ้ 4 เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 2-1 นะครับล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เปิดบ้านชนะปอร์โต้มา 2-0 ครับมิเกลอาร์เตต้าไม่มียูเลียนทิมเบอร์แน่แล้วก็ในรายของบูโยซาก้าที่ไปเจ็บกับทีมชาติมาก็น่าจะพร้อมลงเล่นได้นะครับยังไงก็ต้องลงเกมแบบนี้ครับประตูดาบิดรายาเกมรับไว้ซาลิบากาเบียลทางซ้ายน่าจะเป็นคีวีออไปก่อนนะครับส่วนแดนกลางในเกมใหญ่แบบนี้น่าจะใส่มิดฟิลด์3คนครับดังนั้นจอร์จินโญ่มีโอกาสได้ออกสตาร์ทร่วมกับดีแคนไรท์กับมาตินโอเดกาดส่วนแนวรุกบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่หน้าเป้าคายฮาเวสนะครับโดยมีกาเบรียลเชซุสกับเลนโดทรอสซาเป็นตัวสอดแทรกครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 2 นัดในลีกเนี่ยอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะ 1-0 นะครับและได้ย้อนไปก่อนหน้านี้ในคอมมูนิตี้ชิลด์อาร์เซนอลก็ไม่แพ้ใน 90 นะครับและเป็นฝ่ายดวลจุดโทษเอาชนะซิตี้ด้วยครับคู่นี้ก่อนเกมแน่นอนตามหน้าเสือเขามองแมนซิตี้เป็นต่อนะครับอย่างที่บอกไปก่อนลงเล่นนัดนี้อาจจะจ่าฝูงเปลี่ยนมือนะครับเพราะลิเวอร์พูลเล่นก่อนนะซิตี้ก็ต้องเร่งส่วนอาร์เซนอลก็ต้องเร่งถ้าหากว่าอยากจะเป็นแชมป์ฤดูกาลนี้เหมือนกันนะครับเป็นเกมที่ไม่ง่ายครับเพียงแต่ว่าอาร์เซนอลฤดูกาลนี้แม่มาดีจริงๆนะครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยต้องดูสภาพของเดอบรอยเหมือนกันนะครับว่าจะเต็มร้อยแค่ไหนครับน่าวัดใจอาร์เซนอลนะครับถ้าดูจากฟอร์มมองว่าอาร์เซนอลชั่วโมงนี้ก็เริ่มดีขึ้นไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วที่ไปแผ่วปลายนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลชุดนี้ดูยุบยากเหมือนกันครับมีโอกาสออกเสมอนะครับวัดใจอาร์เซนอลซื้อ2มุมจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย